ไอ้เสียง
เออ
อันนี้เป็นไรเดี๋ยวไปเจิงเจิงเอาเฟียดีไปเนอะ
เออดี วางใจหรอก
ฟังพอง
เฮ้ว่าไป
ว่าผ่าไปเออพิจารณาพอง
ดี วางใจ กูเดี๋ยวจือเฉียงเมืองเชียอันพาเฉิดปงอายาหือพญาคำแดงอันหันหานี้ น้ำมาหมูโยธาเข้าฟันเชียงเจิง
ต่อจิตต่อใจกับเจ้าเมืองตายก็บ่ไป ต่อจิตต่อใจตายก็บ่ไป
ต่อจิตต่อใจ ใจก็ ตั้งหลายฟังดีไว้เด้อ เจ้าผงอาจา โกนใจ ต่างสิบห้าปี ถึงห้าสิบปี มีนัดไฟเอานัดไฟ บ่มีนัดไฟนี้ก็เอาผาลับ ไปตอนหน้าหอเจ้าหันฟังอาจาเจ้า จุดหมู
ไอ้จอม ลุงใจควายเอ้ย
ไป
ไอ้จอมไอ้จอมไอ้
ไปไป
ลุงใจควายเอ้ยลุงใจควายเอ้ย
ไป
ไอ้จอมเอ้ย
นี่ได้พิจารณาดี
ใจใจใจเอ่อการเตียว่าเจ้าบ่าวห้ามตาเฮานั่นนี่บอกว่าบอกเจ้าเมืองไง
กูต้องบโลวาโตแหละ เจ้าเมืองยังเก่งใจอยู่ ไปถ้าคือตานมองใจให้
ข่อย
เจ้าจานมามีคุณ
บ่สังไอ้เสียงบ่อยู่เหิน
ใจแหละ
มันอยู่ที่ไหน
มันปินผ่านเถินไปดามเถินยืดเช็ดเถิน
ฮึ มันแดนบ่หมด
ปอไอ้ลงเสียง เป็นสเตีย
เอวางใจถูกเฮ็ดซื้อไปมันหูแจ้ง
เจ้าบ่าว
ไปไป
ไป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 
ลุงใจควาย
ไป ไปมึงเลย
ลุงใจควาย
มือ
ไปไป
ไอ้หัวใจแม่
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ลุงใจควายลุงใจควาย
ไปแล้วมึงก็ไป
ไป
ไปพ้น
เฮ้ย จางอ่อนกันเตะกันเนาะ
ลาไป
ไป
ไป
ไอ้ลงบน
ไปดู
ไอ้ลงบน ไอ้ลงบน
ไป เจ้าจะหัน เนื้อเฮินมีกันไม่เถ่าหม้อตัวเดียว
สังขอไปเตะแถม
เออ บอกเก้าเจ้าจะหันบ่มีกุล
บ่มีกุล <laughs> ไป
เออ อืม
เอ้ โหมึงดู ไม่อยู่
มองมาออกการมาสังเตีย เจ้าบ่าว
ปอบิตา ปอบิตานี่เขาฟันเจียงเจิงเหิน
ฮะ
ไป ไปพง
ไปไป ดับจีบเจียงเจิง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 
เจ้าข่อย เหตุเมื่อนี่นี่ปือเบาสังอ่ะ ปือเบาสังอ่ะ
ฟงมูนี่ หาบกินเมืองเจียงเจิง เสียนถึงวันนี้ ปีจึงได้หูเจียง ลาจากบิดาเตะได้ก็ไปสามใจบาทนี้
มองว่าสกรรมสืบได้ความหัก ก็ได้เป็นเสียทาดูโตกันแหละ มองว่าความมากำเวียนเฮาสองกุน หากเมื่อนี่คานมาไว้อะ ใจหักข่อย ปีเสลบ่หามปอกำหนึ่งอะ กำปีนี้ ปอปิตาก็จังฟังอยู่กะ
กำดีปีว่าซ้ำเหิน ลาจากบิดาแกคอนึงก็ฟังบ่เข้าไป
อีนี่วะ ปอปิตาเมมาดาข่อย ไผ่เมืองและปีน้องวงสาข่อย ก็ได้ชี้เขาขาดตามใจเหิน ข่อยเดียเสือ ข่อยเดียเสือ
นางเอ๋ย ปีบ่ได้ใจเสียงไปเจียงเจิงเอาหลายไปส่งปอเจียงเจิงเหิน เจ้าบ่าวก็จัดใบเตะแหละ สิเลยไปส่งไล่หือเขาอะ
ใจเจ้าเบา ก็ใหญ่ลงให้ ข้าไปบอกให้เจ้ามึง
ไปเฝ้า
ชีน่าลง บัดเดี๋ยวไอ้เสียงก็ยับได้เหินไล่ก็สูงบ่ออกไป เจ้าเจียงเจิงยังนอนฝันอยู่นี่
บ่ใจ โหบซึกนี่เป็นการผ่อนชีวิต บ่ง่ายใจมองอัน เมื่อนี้ดอก มึงอยู่ในหอปฏิบัติเจ้าเมืองดีๆการสั่งก่อ ไปถ่ายอยู่ใจ
หอย
บ่เท่าฉัน
โอ้
ไอ้ลงว่าไปสังกัว
เสนาพญาคำแดง ก็ได้นำหมู่ออกไปตั้งใจมาหับเอากำอัญญาเจ้า
เอาหนองอาลาหัดหันกูปีวางใจเหมือนสัง แต่ว่ายังมีการจองหนึ่ง ในใจกูปีดีบ่จังนิ่มแน่
ปีเจ้าบ่นิ่มกับสังอ่ะ
เจ้าคำลือตามสังนี่เมียนไปหนังเอาแต่ว่า เฮ้ย มันหักบ่ใครไป
หาย <laughs> เจ้าเมืองบ่โลมองใจมันอี เจ้าบ่าวเฮานี่ยังหนุ่มกำไว้ กำในใจเจ้าเมืองนี่ข้าฟังบันหนามันก็จังหูแจ้งอยู่แหละ
ปอกนี่นี่ ปีนหบซึกตัวเจ้าเจียงเจิง กูปีเกิ่งใจ นางเจียงเจิงหากอยู่เต็มแหบข้างเจ้าคำลือไว้
การขอนี้คอยก็เกิ่งใจเหมือนปีเจ้าเหิน นางเจียงเจิงอุ่นอ่อนดีงามเจ้าเบาขึ้นตึกอยู่ในความหักเคียกไม้ไว้ การตึกตำในหมู่เขากำปฏิยัน ต้องมา หากติดจับกับความเกิ่งใจเจ้าเมืองแหละ
เจ้าบ่าวนางบัวคำไอ้ลงเสีย เสีย เสียเขายับได้เหิน
อ่ะ
ตีนี้ก็เป็นลูกเสือเฝ้าไว้ซ้ำไผก็ออกไปบ่ได้
ปีไป
อีบ่ได้เมื่อนี้เครียดจ่าย
เขาการกินบ่ลวกขึ้นไรว่าซื้อก็ได้แต่เขาได้ไปปองจึงจึงเขาตาไหนตีฟังไว้วินเสียเปิ้นขา
ขอยินดีปีแล้ว เจ้าบ่าว
นางเอ้ย ตั้งบ่เดียวไป เฮาสองหาบ่พากันป่อสอง วังเฮาตกขี้บ่จักปินตายกับกัน เปิดสองมึงเปิดไผมึง ข้าหมดตกเขียนนี่ดอก
เจ้าบ่าว ห่างมาเจ้าบ่าวไว้
หวย สุเดชไปสั่งอะมาแต่เขาไป
ไปนี่ เจ้าบ่าว
ห่างมา
เฝ้า เจ้าบ่าวห่างมา นี่ไปไหนอ่ะ
ไปด่านเถิน
ลามเถิน ฮ่าไม่คุมเมืองไว้จัดเป็นยามดีเตแต่ว่าลามเถินนี่ไปบ่ได้เหิน
อืม
สองเมืองหบฟันกันคุณสังก็บ่หือนับตูนับออกไปเจ้าบ่าวบ่ใครนับหมูไปหบเสิก ก็บ่แม่นนับตูนับผักเมืองเจีย
กูเคยเห็นไปสังมึงก่อนบ่ได้
<laughs> ก็ตั้มเป็ดเจ้าบ่าว ข้าสิได้หัดก่อน แต่ว่าเจ้ามึงก็กวนบ่ได้อ่ะ
ความได้ไปสัง
ฮับอาญาเจ้ามึงฮับเจ้าบ่าวเข้าหอ อันนี้เป็นอาญาพญาเจ้าอ่อนอยู่ท่าจนาปอก นี่ได้ฟังเห็นในหอไว้บ่หือพาจากท่าอาญาไว้
ไปดอก
ไผให้เห็นเจ้าบ่าว
ไผหัดตึกตัวอาญาเจ้าเยี่ยมมันไปขังไว้เออ
ไปหัด
อันก็ตามใจ เจ้าบ่าวดอก
เจ้าบ่าว
นางโบคำ น้องวางใจ บ่ว่าอยู่ไหนก็เถินนางว่าอยู่มุนาหกมอใหญ่กับมันปีอุปตนน้องนั้นปีหากเอาจื้อใส่ได้ใจไว้จูขอน
เจ้าบ่าว
นับเฮ็ด นางบัวคำ โกกเต่านี่ปิ้นเมมาดาเอาไว้หือปี ยามเมื่อหน่อยปีก็หักปากกับตัวไว้ บ่ร้อนเกิดหูมันเคยปีของยุงเจือนสืบเวียนกับเฮา ปีเอาไว้หือน้อง ยามเมื่อปีบ่อยู่นั่นหือมันแอบแหบน้องเนาะ กว่าอยู่ดีเนอะ
เจ้าบ่าว